โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ โปรโมชั่น สี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นไม่ถึง ห้าร้อย ไม่ถึง ห้าร้อย ค่ะลูกค้าค่ะกดสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยนะคะโค้ดน่าจะมีจำนวนจำกัดด้วยซ้ำถ้าลูกค้ากดสั่งซื้อช้าอาจจะหมดนะ
เป็นโต๊ะทำงานได้ไหมคะ
อ่ะโต๊ะทำงานได้นะลูกค้าสมมติเราไม่เอาจอไม่เอาคอม เราเอาคีย์บอร์ดออกได้เลยอ่ะลากคีย์บอร์ดถอดออกได้แบบนี้เลยนะคะ โยนทิ้งไปค่ะ ไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวหัวแตกค่ะอ่ะถ้าเกิดเราใช้ใส่คีย์บอร์ดก็คือใส่ไปตรงนี้ได้เลย นั่งพิมพ์ได้เลยนะ เออ
แข็งแรงไหมคะเนี่ย
แข็งแรงมากลูกค้ารับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลแม่ค้าหนักหกสิบเมื่อวานนั่งแล้ว
แม่ค้าหนักเท่าไหร่ เอาวันนี้นั่งดูให้ดูได้ไหมคะ
อ่าได้จ้ะ หนักหกสิบกว่า <coughs> กว่ากิโล
หาทำมากค่ะ ทดสอบการรับน้ำหนักค่ะ
อ่ะ แม่ค้าหนักหกสิบกิโลนะลูกค้า เพราะฉะนั้นมารับได้อีกนะ
เออไม่แอนเลยนะเนี่ย
ไม่แอนจ้ะ
เอาจริงๆ
อ่ะ หนักหกสิบกิโลนั่งแบบชิล
มีกี่สีคะเนี่ย
ตอนนี้มีทั้งหมดสองสีนะลูกค้ามีสี solid แล้วก็สีโอ๊กสี solid จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำส่วนสี สีโอ๊กจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำส่วนสี solid จะเป็นสีแบบไม้มินิมอลมินิใจมาก ลูกค้าไม้มินิมอลเหมาะกับการแต่งบ้านในแบบยุคนี้มากเพราะตอนนี้เขากำลังฮิตแต่งบ้านแบบมินิมอลมากนะลูกค้าเพราะฉะนั้นเก็บไปเลยค่ะ สี solid เก็บไปเลยนะคะ สีโอ๊กสวยมากนะคะดุดันไม่เกรงใจใคร